ขอต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลหนึ่งร้อยแปดในช่วงฟุตบอล Story ที่จะมานำเสนอเรื่องราวสุด exclusive ของวงการฟุตบอลไทยที่หาที่ไหนไม่ได้มาเล่าสู่กันฟัง ในคลิปนี้จะไปเล่าถึงหนึ่งในนักฟุตบอลดาวรุ่งที่น่าจับตามองของทัพกิเลนผยอง เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด เขาคนนั้นคือซัลดี้ วงษ์เดอรี นักเตะฝีเท้าดีที่พาทีมชาติไทยทั้งหมดหากจะเล่าย้อนหลังถึงชีวิตของซัลดี้ เด็กน้อยผู้เกิดมาในครอบครัวมุสลิมในเมืองกรุง เขายืนยันว่าไม่ได้ชอบดูฟุตบอลเลย แต่ที่เล่นเพราะเป็นเด็กไม่แข็งแรง มีโรคประจำตัวคือภูมิแพ้และปอดบวม ซึ่งการเล่นฟุตบอลเพราะอยากให้ร่างกายแข็งแรงเฉยๆ ทว่าเล่นไปเล่นมากลับชื่นชอบเฉยเลย นอกจากนั้นข้อดีของการเล่นฟุตบอลคือการใช้ฝีเท้าเป็นใบเบิกทางในการแบ่งเบาภาระพ่อแม่ไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียนตั้งแต่อนุบาลที่โรงเรียนเพนสมิธซึ่งให้ทุนนักกีฬาช้างเผือกจนกระทั่งเวลานี้เรียนระดับมหาวิทยาลัยก็ไม่ได้เสียเงินค่าเทอมเลยสักบาท ในช่วงอายุเจ็ดขวบซัลดี้ได้เข้าฝึกฝีเท้าในอะคาเดมี่ของซาโปโลที่มีโชเซ่อาเวสบอจิสเป็นโค้ชซึ่งที่นี่ทำให้เขาเจอเพื่อนซีอย่างฟ้องปรเมศอาจวิไลที่เวลาต่อมากลายเป็นคู่หูในการเล่นฟุตบอลจนกระทั่งจนถึงปัจจุบันแต่ถึงอย่างไรก็ตามซัลดี้ยืนยันว่าได้รู้จักรสชาติของชีวิตในการเล่นฟุตบอลจริงๆที่ชลบุรีอะคาเดมี่ซึ่งเขาเป็นรุ่นแรกร่วมกับตัวท็อปของทีมในตอนนั้นอย่างยิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญที่มาจากจังหวัดเชียงใหม่แต่ก็เรียนแค่จบป สี่ เพียงปีเดียวเด็กน้อยวัยสิบขวบอย่างเขาไม่สามารถทนกับการอยู่ไกลบ้านได้จึงออกมาเรียนป ห้า ที่โรงเรียนแถวบ้านแทนแต่ถึงอย่างไรฟ้าลิขิตให้ซัลดี้ได้เดินในเส้นทางสายนี้แล้วก็ต้องไปให้สุดซึ่งตอนป หก ซัลดี้ตัดสินใจไปคัดเป็นนักเตะในอะคาเดมี่ของ เอสซีจี เมืองทองที่เปิดคัดนักเตะเป็นรุ่นแรกโดยมีอาจารย์สุเมธกิติพรประชาเป็นคนควบคุมดูแลเสมือนพ่อคนหนึ่งซัลดี้ถูกจัดให้ไปทดสอบฝีเท้าในรอบท้ายๆเลยเนื่องจากอาจารย์สุเมธเห็นฝีเท้าของเขามาแล้วในการเข้าไปคัดที่ จี เอ็ม จี Academy Thailand ซึ่งซัลดี้คัดติดเสียด้วยแต่ตอนนั้นเขาอายุเพียงแค่สิบขวบจึงไม่ถูกเลือกเข้า Academy และเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้ซัลดี้ไม่ต้องไปเริ่มที่รอบแรกๆเหมือนเพื่อนๆอีกหลายคนที่ Academy เอส ซี จี เมืองทองสามารถต่อยอดพัฒนาฝีเท้าของซัลดี้ให้ก้าวกระโดดอยู่ที่นี่ตั้งแต่ชั้นป หก ที่โรงเรียนผาสุกมณีจักรกระทั่งเรียนม หนึ่ง ถึงม หก ที่โรงเรียนโพธินิมิตรร่วมกับเพื่อนๆอย่างพัชรพลอินทนีปรเมศอาจวิไลรวมไปถึงวัฒนากรสวัสดิ์ละครพาทีมคว้าแชมป์ฟุตบอลนักเรียนเมเจอร์ใหญ่อย่างฟุตบอลนักเรียนเจ็ดคนแชมป์กีฬาเจ็ดสีได้สำเร็จอย่างไรก็ดีเชื่อหรือไม่ว่านักเตะเบสิกแน่นฝีเท้าครบเครื่องไม่เป็นสองรองใคร แถมอยู่ในอะคาเดมี่สโมสรฟุตบอลระดับแถวหน้าของประเทศไทยแต่ซันดี้ไม่เคยติดทีมชาติเลยสักชุดโดยทัพช้างศึกกลายเป็นเส้นขนานกับซันดี้มาตลอดซันดี้เล่าว่าตอนเด็กๆก็อยากมีโอกาสไปคัดเป็นนักเตะทีมชาติในชุดเยาวชนบ้างแต่ตอนนั้นซ้อมกับอะคาเดมี่ของเมืองทองเลยไม่ได้ไปพอตอนชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เขาก็เรียกไปแต่มันก็ดันเจ็บอีกมันก็เลยกลายเป็นเส้นขนานกับทีมชาติมาตลอดถึงแม้จะไม่มีดีกรีติดธงแต่ฝีเท้าเป็นเครื่องการันตีว่าซันดี้ไปเล่นลีกระดับอาชีพในทีมไหนก็ได้ในประเทศไทยตอนอายุ สิบเจ็ด ปีต้นสังกัด เอสซีจี เมืองทองส่งไปให้เล่นอยู่กับศุลกากรยูไนเต็ดซึ่งเป็นสโมสรแรกในชีวิตที่ได้เล่นลีกอาชีพจากนั้นชีวิตติดล้อปีต่อมาย้ายไปอุดรธานี เอฟ ซี ถึง สอง ปีเต็มๆและในฤดูกาล สองพันยี่สิบ เป็นปีแรกที่ซันดี้ได้ลงเล่นในสีเสื้อชุดใหญ่ให้กับเมืองทองซึ่งลงสนามไป สอง นัดแล้วเกมแรกกับระยอง เอฟ ซี เขาสามารถยิงประตูได้ด้วยและเกมนัดที่สองกับชลบุรีก็โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจะเห็นได้ว่าซันดี้คือหนึ่งในนักเตะดาวรุ่งในตำแหน่งกองกลางที่เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทและมีระเบียบวินัยสูงมากๆอยากให้แฟนๆจับตาเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ไว้ให้ดีมั่นใจว่าจะเป็นอนาคตกองกลางทีมชาติไทยของ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ดและไม่แน่เราอาจจะเห็นเขาในศึกฟุตบอลเจลีกตามรอยรุ่นพี่อย่างเจอุ้มมุ้ยตองก็เป็นไปได้